จอดนี้เลยพี่ นี่ครับ ขอบคุณครับ แป๊บนึงพี่ หนักกว่า ฮัลโหล ฉันมาถึงละ แกออกมาเอาเลย ฮะ มาไม่ได้แล้ว แล้วทำไมเพิ่งมาบอกวะ ลูกงี้ทิ้งไว้มหาลัยดีกว่า แค่นี้แหละ แล้วจะเอากลับหอยังไงวะเนี่ย โอ้ย วางไว้เนี่ย จากนี้ไปนะฮะพี่ทุกคนอย่ากระซิบตานะ
ครับ
กระพริบ
เพราะว่าจุดที่ดีที่สุดของหนังเนี่ยอยู่ตรงนี้
อ้าวไหน
ไหนอะ
สุดยอด
ผมให้พี่ดูที่ศาลที่ผีมันสิงอยู่เนี่ยที่มันอุ้มอยู่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
แล้ว ผมเป็นคนทำเองกับมือ
ทำศาลให้กับมือ
ใช่
เอาแต่ก็ใช้ได้นะนี่สวยเหมือนจริงมากเลยเนี่ยทำเองจริงอะ
แน่นอนหมอผมนี่ลงมือลงแรงด้วยตัวเองเลยทั้งเลื่อยไม้ตอกตะปูทาสี
เหมือนมองเผินๆเนี่ยใช่เลยอ่ะ
เฮ้ย
อะไร
ผมลืมศาลไว้หลังโรงพยาบาลอ่ะ
กี่วันแล้วอ่ะ
3 วัน เพราะว่าช่วงนี้ผมมัวแต่ตัดต่อหนังนี้อยู่อ่ะ เฮ้ย เขาทำอะไรกันอ่ะพี่
ขอโทษนะคะ ก็นี่กราบไหว้อะไรกันเหรอคะ
ไหว้เจ้าแม่ ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะหนู ลุงเห็นกับตาเอง พูดแล้วยังขนลุกไม่หายเลยเนี่ย
เห็นอะไรคะ
ก็เมื่อ2 วันก่อน ลุงเดินผ่านทางเนี้ยตอนกลางคืน ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ ผู้หญิงคนนั้นน่ะต้องอยู่ในศาลเนี้ย เขาคงหิวเขาคงอยากให้ลุงทำบุญไปให้เขา เขาเลยมาปรากฏตัวให้เห็น ลุงก็เลยตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ลุงถูกหวย แล้วลุงก็ถูกหวยจริงๆ ลุงก็เลยไปเล่าให้ชาวบ้านเขาฟัง เขาเลยแห่มาไหว้เจ้าแม่กัน เพื่อจะโชคดีอย่างลุงบ้าง
นี่ลุง เจ้ามงเจ้าแม่อะไรครับไม่มีหรอก เพราะว่าศาลเนี้ยผม
ฮะเก๋า
อะไรพี่เติม
ไปให้พ้นไม่งั้นกูจะฆ่าพวกมึง
อย่าครับ
มีวิญญาณอยู่ที่ศาลเหมือนที่ชาวบ้านเชื่อจริงๆวิญญาณนี้อาจจะเป็นเพียงวิญญาณเล่ร่อนที่ต้องการมีที่สิงสถิต แล้วบังเอิญมาพบกับศาลของฮะเก๋าเข้า แต่ผมหยุดความคิดไว้เท่านี้ไม่ได้ เพราะถ้าสัมผัสพิเศษของผมทำให้ผมเห็นวิญญาณตนนี้ นั่นก็หมายความว่าต้องมีเรื่องราวบางอย่างที่ถูกปกปิดอยู่ ที่ผมกับเพื่อนๆต้องช่วยกันหาคำตอบ
โอ้
ขอบคุณมากครับหมอ
ดีนะที่ใส่หมวกกันน็อก เลยได้แค่แผลตามตัว หมอจ่ายยาให้แล้วมียาฆ่าเชื้อยาแก้ปวดแล้วก็ยาทาด้วย แต่ ทีหน้าทีหลังขับรถระวังกว่านี้นะ
ผมระวังอยู่แล้วครับหมอแต่ว่า ใครจะไปรู้ว่าต้องระวังผีด้วย
ผี
ครับ ก็ที่ผมคว่ำเนี่ยเป็นเพราะว่าตอนผมขับรถผ่านศาลหลังโรงพยาบาลนะครับหมออยู่ดีก็มีผู้หญิงที่ไหนไม่รู้วิ่งตัดหน้ารถผมผมเลยหักหลบกระทันหันคราวนี้รถเลยคว่ำนะครับ พูดเลยยังขนลุกไม่หายเลยหมอ ผมกราบขอขมาเจ้าแม่นะครับที่พูดจาลบหลู่อะครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
เห็นอะไรเราพ่อหนุ่ม
เห็นผู้หญิงวิ่งตัดหน้ารถแล้วหายเข้าไปในศาลดิลุง เฮ้ยจริงดิครับเป็นป้าหน้าดุๆครับภาพมันติดตาผมไม่หายเลยเนี่ย
เอาละเอาละเอาละไม่ต้องกลัว ใครทำดีเจ้าแม่ก็จะตอบแทน ใครคิดไม่ดีเจ้าแม่ก็จะลงโทษ อย่างไอ้เจ้าหนุ่มคนเนี้ย
พี่เติม ถ้าคนเรากลัวบาปกลัวกรรมเหมือนกลัวอิทธิฤทธิ์เจ้าแม่เนี่ยนะ สังคมมันจะสงบสุขขึ้นเยอะเลยอะ
ครับ เฮ้ย คุณป้าเขาอยากให้เราไปกับเขาอะครับ
คุณป้าเขาพาเรามาที่นี่เหรอ
ครับ
เติมถามป้าให้หน่อยได้ไหม ว่าเขาพาเรามาทำไมอยากให้เราทำอะไร
ขอบคุณมากครับพี่
พวกคุณมาหาใครเหรอครับ
มาหาเพื่อนค่ะพอดีบ้านเพื่อนอยู่แถวนี้ค่ะแต่ยังหาไม่เจอ ขอเข้ามาหลบแดดหน่อยได้ไหมคะ
ตามสบายนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ คุณหนึ่งเป็นลูกของคุณป้า
ลูกเหรอ แสดงบ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณป้าดิ
ครับ
ผมกลับมาแล้วครับแม่ แม่ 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 แม่
ผลชันสูตรออกมาแล้วครับคุณป้าเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่า3 วัน สาเหตุของการเสียชีวิตก็คือหัวใจล้มเหลว
ไม่ต่ำกว่า3 วัน แล้วทำไมลูกชายเขาถึงไม่รู้เรื่องหรือว่าสงสัยอะไรเกี่ยวกับแม่เขาเลยอ่ะ
คือคุณหนึ่งลูกชายป้าเนี่ยนะเขาอยู่เมืองนอกนานๆจะกลับมาสักทีหนึ่งเขาบอกแก้วว่าเขาเคยชวนคุณป้าไปแล้วพยายามหลายครั้งด้วยแต่ว่าคุณป้าไม่ยอมไปเพราะว่าห่วงบ้านอ่ะ โห
หรือว่า แกจะเบื่อบ้านแกเลยไปอยู่ศาล
ก่าวนี่ช่วยพูดจาให้เกียรติคนตายหน่อยได้ไหม
บอสผมก็พูดถูกนะพอแกตายไปแล้วแกเป็นวิญญาณบ้านแกก็มีทำไมไม่กลับไปอยู่บ้านทำไมต้องคอยเป็นเจ้าแม่ตามศาลด้วย
คิดอย่างนั้นก็ได้นะผมว่า เพราะแกก็หวงศาลมากเลยนี่ แถมยังทำร้ายคนอีกอะ
ถ้าสัมผัสพิเศษของผมไม่ให้ผมหาคำตอบได้ง่ายๆแสดงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่การตายธรรมดา สัมผัสพิเศษต้องการให้ผมกับเพื่อนช่วยกันหาคำตอบ เพราะมันอาจจะเกี่ยวข้องกับใครอีกหลายคน ที่เราคาดไม่ถึง
จอ
ครับครับพี่
นี่ทำอะไรอ่ะ
ผมมาไหว้เจ้าแม่ครับเพราะว่าเมื่อคืนผมฝันว่าเจ้าแม่ไม่ยกโทษให้ผมเลย
แล้วนายเข้าไปทำอะไรในนั้นน่ะ
ใน ผมเข้าไปปัดแป้งครับเพราะว่ามันเปื้อนเพราะว่า ชาวบ้านเขาเอาแป้งมาโรยถูหาเลขครับ มันเลยสกปรกผมเลยทำความสะอาดให้เผื่อว่าเจ้าแม่เขาจะยกโทษให้ผมไง ครับ ไม่มีธุระอะไรแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวผมขอตัวนะครับ ดีครับ
พวกมันเห็นหรือเปล่าวะ
พ่ออยู่วะพ่อ
โวยวายอะไรว่าอยู่หน้าบ้านฮะ
พ่อไปไหนมาเนี่ย
อ้าวก็อยู่ในบ้านแล้วทำไมอ่ะ
เอาเรียกไม่ออกทั้งทีหิว
หิวก็ไปกินดิในครัวเนี่ยเหลือตั้งแต่มื้อเที่ยงแล้วน่ะอยู่2-3อย่างกินได้เปล่า
กินได้กินได้พ่อ
อะไรโวยวายอะไรนักหนา
โอ้ก็ช้าเหลือเกินทำอะไรอยู่ล่ะ
ตกลงโจกับลุงคนนั้นเป็นพ่อลูกกัน
ก็ใช่อะดิ
ถ้าเขาเถิดรู้เนี่ยมันก็คงไม่น่าเชื่อถืออะพี่ พ่อเป็นคนชักชวนชาวบ้านมากราบไหว้บูชาศาล แต่ลูกเป็นคนถูกเล่นงาน ดูก็รู้ว่าเตรียม
แล้วเขาจะต้องการอะไรจากศาลน่ะ เงินเหรอ
ไม่น่าใช่ เท่าที่แก้วสืบข้อมูลมานะ ไม่เคยมีการเรียรายเงินใดๆทั้งสิ้นเลย
เขาต้องการความศรัทธาจากชาวบ้านครับ
ความศรัทธา
ครับ พ่อลูกสองคนนี้อาจจะวางแผนกันขึ้นมา เพื่อหลอกชาวบ้าน พอชาวบ้านรู้เรื่องของโจก็พากันแห่มากราบไหว้เจ้าแม่มากขึ้น ผมมั่นใจนะครับวิญญาณป้าเนี่ยไม่ได้จะทำร้ายชาวบ้าน
งั้นก็ชัดเลย ว่าเขาต้องการใช้ความศรัทธาจากชาวบ้านนี่แหละปกป้องไม่ให้ใครมายุ่งกับศาล แสดงว่า ต้องซ่อนอะไรไว้ที่ศาลแน่ๆ
อ้าวมีอะไรกัน ทำไมไม่นั่งไหว้เจ้าแม่ฮะ อ้าวแล้วนี่ถือเสียมถือจอบมาทำอะไรกันเนี่ยฮะ เดี๋ยวเจ้าแม่ก็ลงโทษเอาหรอก
ใจเย็นนะครับ
คุณลุงขาคืออย่างนี้ค่ะพอดีแก้วมาบนศาลเจ้าแม่ไว้ว่าขอให้ได้งานค่ะ อุ้ย สาธุศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะนี่พูดแล้วขนลุกนะคะแก้วได้งานจริงๆนี่ก็เลยว่าจะมารื้อศาลนี้ออกแล้วก็สร้างศาลใหม่ดีไหมจ๊ะพวกเรา คุณลุงว่าดีไหมคะ
เร็ว โหล โหพ่อกำลังเอาของมาให้คุณเนี่ยครับ คุณเตรียมตังค์ไว้เลยนะ โอเคโอเค ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย นี่แกเอากล้องมาทำอะไรอะ
ถ่ายกระสือ
เฮ้ย เฮ้ย โจ ใครวะ ใครเราใครวะใครพ่อตามไปเฮ้ยอย่าหนีสิวะ เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนวะ เฮ้ยหยุดหยุดเฮ้ยเฮ้ยพ่อ
หมอระวัง
ใจเย็นๆนะ โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
พ่อหนีเถอะพ่อ เฮ้ย โจ หนีไปเร็วเฮ้ย
ใจเย็นๆใจเย็นลุง ใจเย็นๆ
โจหยุดนะ โจ
เฮ้ย
คุณหนึ่ง โจ คุณหนึ่งโทรหานายทำไมอะ โจอย่างนี้
คนเจ้าของพ่อ
ที่แท้ นิมิตภาพปืนที่ผมเคยเห็นจากคุณหนึ่ง ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตอย่างที่ผมเป็นห่วง แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีต คุณหนึ่งเคยถูกใครบางคนข่มขู่ จึงต้องทำสิ่งที่ผิดกับผู้เป็นแม่